Nvidia จะซ้ำรอย Cisco ไหม โอ้โห คำถามนี้ผมว่านักลงทุนทั่วโลกตอนนี้จับตาดูกันอยู่เลยนะครับ ในการสรุปข้อมูลครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกเลยครับ ดูกันที่ตัวเลขจริง ๆ จากงบการเงินเลย เพื่อหาคำตอบว่าไอ้ประวัติศาสตร์ฟองสบู่ .com เนี่ยมันจะกลับมาอีกรอบหรือเปล่า โดยเราจะใช้ข้อมูลล้วนๆนะครับ ไม่ใช่อารมณ์
มันมีคำพูดหนึ่งที่คลาสสิกมากเลยนะครับ เขาบอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ซ้ำรอยเดิมเป๊ะๆหรอก แต่มันมักจะร้องเป็นเพลงที่มีทำนองคล้ายๆกัน โอ้โห ผมว่าคำพูดนี้มันเหมาะกับสถานการณ์ที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้แบบสุดๆเลย เพราะภาพที่เราเห็นกันตอนนี้มันช่างคล้ายกับอดีตเหลือเกินครับ
อ่า นี่เลยครับ ภาพที่เห็นอยู่นี่แหละ ต้นตอของความกังวลทั้งหมดเลย คือดูกราฟหุ้นของ Cisco ตอนปี สองพัน เทียบกับ Nvidia ปัจจุบันสิครับ โอ้โห มันเหมือนกันจนน่าขนลุกอะ่ะคำถามสำคัญเลยก็คือ ไอ้ที่มันคล้ายกันเนี่ย มันเป็นแค่ภาพลวงตาหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือนถึงหายนะที่กำลังจะมาถึงกันแน่ เอาละครับ เรามาเริ่มสืบสวนไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ต้นตอของความกลัวของทุกคน นั่นก็คือภาพสะท้อนของกราฟราคาหุ้นที่มันเหมือนกันจนน่าตกใจนี่แหละครับ
ไอ้กราฟที่มันพุ่งทะยานแบบชันๆ อย่างนี้นะครับ มันคือภาพจำของฟองสบู่ .com เลยนะ ที่สุดท้ายแล้วทำให้ Cisco เนี่ยเรียกว่าพังลงมาเลย แล้ววันนี้ Nvidia ก็กำลังวาดภาพเดียวกันเป๊ะๆ แต่เดี๋ยวก่อน แค่กราฟอย่างเดียวมันตัดสินอะไรได้หรอกครับ เราต้องผ่าเข้าไปดูข้างใน ดูพื้นฐานของธุรกิจกันจริง ๆ จังๆ เลย
เอาละครับ หลักฐานชิ้นแรกที่เราจะมาตรวจสอบกันก็คือ หัวใจของธุรกิจเลย นั่นก็คือโมเดลการทำกำไรของทั้งสองบริษัทนี้ครับ
คือทั้งสองบริษัทเนี่ยเขามักจะถูกเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนคนขายพลั่วในยุคตื่นทองนะครับ อย่าง Cisco เนี่ยก็ขายเราเตอร์ในยุคอินเทอร์เน็ตบูม ส่วน Nvidia ตอนนี้ก็ขาย จี พี ยู ในยุค AI บูม แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ และเป็นความแตกต่างที่สำคัญเลยนะครับ คือ Cisco เนี่ยเขาขายฮาร์ดแวร์บนมาตรฐานเปิด แปลว่าใคร ๆ ก็เข้ามาแข่งได้ไงครับ แต่ Nvidia นี่สิเขาไม่ได้ขายแค่ชิปนะ เขาขายทั้งระบบที่มีซอฟต์แวร์ตัวเก่งที่ชื่อว่า CUDA เป็นเหมือนประกันสำคัญเลย มันทำให้ระบบนิเวศของเขาเป็นแบบปิด ที่คู่แข่งจะเจาะเข้ามาเนี่ยยากมากครับ
และความแตกต่างของโมเดลธุรกิจที่ว่าเนี่ยมันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขที่โอ้โห ทรงพลังมากครับ ลองดูที่อัตรากำไรสุทธิสิครับ Cisco ในยุคที่รุ่งเรืองสุดๆนะครับ มีกำไรอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งแค่นี้ก็ถือว่าสูงมากแล้วนะ แต่ตัดภาพมาที่ Nvidia ปัจจุบันสิ อัตรากำไรสุทธิสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่คือความแตกต่างแบบคนละเรื่องเลยครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกตามง่ายๆเลย ถ้าขายของได้ร้อยบาทเท่ากันนะ Cisco จะเหลือกำไรเข้ากระเป๋าตัวเองแค่ สิบแปด บาท แต่ Nvidia เนี่ยจะเหลือกำไรถึง ห้าสิบ บาท มันแสดงให้เห็นถึงอำนาจในการตั้งราคา ความได้เปรียบในการแข่งขันที่ Nvidia มีอยู่ตอนนี้ ซึ่งมันเหนือกว่า Cisco ในอดีตแบบเทียบกันไม่ได้เลยจริงๆ
และนี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Nvidia ทำกำไรได้สูงปรีดขนาดนี้ มันคือสิ่งที่เรียกว่า CUDA Mode หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือคูเมืองซอฟต์แวร์ CUDA นั่นเอง คือ CUDA เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่นักพัฒนา เอ ไอ ทั่วโลก เขาใช้กันจะเป็นมาตรฐานไปแล้ว มันคุ้นมือไปแล้ว การจะย้ายไปใช้ชิปของค่ายอื่นเนี่ย มันหมายถึงต้องไปเรียนรู้ระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งมันเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน นี่แหละครับคือป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดของ Nvidia เลย
โอเคครับ ต่อไปเรามาดูหลักฐานชิ้นที่ สอง กัน นั่นก็คือฐานลูกค้าครับ ซึ่งผมบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ชี้เป็นชี้ตายได้เลยสำคัญมากๆ
จุดนี้คือความแตกต่างที่โอ้โหชัดเจนสุดๆครับ ลูกค้าของ Cisco ในช่วงปี สองพัน เนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะ คือบริษัทสตาร์ทอัพ .com ที่ยังขาดทุนกันอยู่เลย อาศัยเงินกู้มาซื้ออุปกรณ์ พอฟองสบู่แตกปุ๊บ บริษัทพวกนี้ก็ล้มละลายกันเป็นแถวๆเลย Cisco ก็เลยเจอปัญหาหนี้สูญมหาศาล แต่ลูกค้าของ Nvidia ในวันนี้สิครับ คือกลุ่มบริษัทที่รวยที่สุดในโลก อย่าง Microsoft Google Amazon กลุ่มนี้เขามีเงินสดล้นมือ แล้วเขาใช้เงินสดซื้อชิปนะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่ลูกค้าจะล้มละลายเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่มีความเสี่ยงเลยนะ ความเสี่ยงที่แท้จริงของ Nvidia เนี่ย มันไม่ใช่ว่าลูกค้าจะเจ๊งครับ แต่มันคือการที่ลูกค้าหยุดซื้อแบบกระทันหัน คือตอนเนี้ยบริษัทเทคยักษ์ใหญ่กำลังแข่งกันสั่งซื้อชิป เอ ไอ มาตุนไว้ มันเหมือนกับตอนที่เราแย่งกันซื้อกระดาษทิชชู่ช่วงโควิดไม่มีผิดเลย ทีนี้ถ้าวันหนึ่งพวกเขาตุนกันจนพอใจแล้ว หรืออาจจะพบว่าเฮ้ย เอ ไอ มันยังทำเงินได้ไม่ตามที่คาดหวังแฮะ ยอดสั่งซื้ออาจจะหายวับไปเลยชั่วคราว ซึ่งนั่นแหละครับ อาจจะทำให้ราคาหุ้นปรับตัวลงแรงๆได้เหมือนกัน
มาถึงหลักฐานชิ้นสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยมันแพงเกินจริงไปมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับกำไรที่บริษัททำได้จริง ๆ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับ PE Ratio กันสั้นๆ ก่อนนะครับ มันคืออัตราส่วนที่บอกว่า ราคาหุ้นเนี่ยมันแพงเป็นกี่เท่าของกำไร พูดง่ายๆก็คือ ถ้ากำไรมันคงที่ไปเรื่อยๆเนี่ย เราต้องถือกี่ปีถึงจะคืนทุนจากกำไรของบริษัทนั่นเองครับ
และนี่คือภาพที่น่าทึ่งมากครับ ในช่วงที่ฟองสบู่ .com มันพีคสุดๆ เลยนะ พี อี ของ Cisco พุ่งไปสูงถึง สองร้อย เท่า สองร้อย เท่า นั่นคือความบ้าคลั่งของตลาดในตอนนั้นเลย อ่ะ ตัดภาพกลับมาที่ Nvidia ตอนนี้ ถึงแม้ราคาหุ้นจะขึ้นมามหาศาลใช่ไหมครับ แต่เพราะกำไรของบริษัทมันก็เติบโตแบบระเบิดเถิดเทิงเหมือนกัน มันเลยทำให้ค่า พี อี ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เท่าเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วมันดูสมเหตุสมผลกว่ากันเยอะเลยครับ
โอเคครับ เมื่อเรานำหลักฐานทั้งหมดมารวมกันแล้ว เราก็ได้บทสรุปที่ชัดเจน และเป็นบทสรุปที่แตกต่างจากในอดีตอย่างสิ้นเชิงเลยครับ สไลด์นี้คือสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลยครับ Nvidia อัตรากำไรสูงกว่ามาก ฐานลูกค้าแข็งแกร่งกว่ามหาศาล แล้วก็ valuation หรือค่า พี อี ที่สมเหตุสมผลกว่าอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับ Cisco ในอดีต ทุกปัจจัยมันชี้ไปในทางเดียวกันเลยครับว่า พื้นฐานของ Nvidia นั้นแข็งแกร่งกว่ามากจริง ๆ ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่า Nvidia จะซ้ำรอย Cisco หรือไม่ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาคำตอบก็คือ ไม่น่าจะใช่ครับ พื้นฐานธุรกิจมันแตกต่างกันคนละเรื่องเลย แต่ถึงแม้พื้นฐานจะแข็งแกร่งกว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความเสี่ยงนะครับ เราจึงไม่ควรประมาทเด็ดขาด
เราต้องจำไว้เสมอว่าธุรกิจชิปเนี่ยโดยธรรมชาติของมันแล้วอะมันเป็นวัฏจักร มีช่วงขาขึ้น แล้วก็มีช่วงขาลง ถ้าเกิดเศรษฐกิจโลกชะลอตัวขึ้นมา บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ก็อาจจะลดงบลงทุน ซึ่งก็จะกระทบกับ Nvidia ไปโดยตรงเลย แล้วการที่หุ้นจะปรับฐานแรงๆ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือแม้แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับหุ้นเติบโตสูงมันถือเป็นเรื่องปกติมากครับ แต่มันคงไม่ใช่การล่มสลายแบบที่เคยเกิดกับ Cisco
และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือ อย่าลงทุนด้วยความกลัวที่เห็นจากแค่กราฟ แต่จงลงทุนด้วยความเข้าใจที่มาจากการวิเคราะห์งบการเงิน และประเมินมูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจนั้นๆ ครับ
สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองขบคิดกันต่อนะครับว่า การปฏิวัติ เอ ไอ ครั้งนี้มันเป็นของจริงที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลหรือเป็นเพียงแค่กระแสชั่วคราวที่มาแล้วก็ไป เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือสิ่งที่จะกำหนดอนาคตการลงทุนในระยะยาวของพวกเราทุกคน